สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเอ่อ เรียกว่าการแนะนำและแนวคิดของผมเองนะครับ เกี่ยวกับ การเลือกซื้อมีด มันจะมีเอ่อ เดี๋ยวผมจะมาแบ่งกลุ่มเป็น หนึ่งคือซื้อมีดสำหรับใช้งานโดยเฉพาะนะครับ มีดพับสำหรับใช้งาน ส่วนที่สองคือสำหรับใช้งานด้วย สะสมด้วย นะครับ แล้วก็ส่วนที่สามคือ สำหรับ ใช้งานด้วยสะสมเพื่อขายต่อแล้วได้ราคาดีด้วย อ่านะครับ ส่วนส่วนที่สี่คือ สำหรับ เอ่อเรียกได้ว่าสะสมอย่างเดียวนะครับ ไม่ค่อยเหมาะกับใช้งานเท่าไหร่ หรือจะไปใช้งานก็ได้เล็กน้อย แต่ว่าหลักๆคือจะเหมาะกับสะสมมากกว่า อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ จะแบ่งกลุ่มประมาณนี้นะครับ แล้วก็ แนวคิดนี้เป็นของผมคนเดียวนะครับ เป็นความคิดของผมเอง คือ ไม่เกี่ยวข้องกับ แนวคิดของท่านอื่นๆ ส่วนท่านอื่นจะคิดยังไงก็ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ของผมจะแบ่งประมาณนี้นะครับ โอเค งั้นเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ อย่างแรกคือสำหรับใช้งานโดยเฉพาะ นะฮะ ใช้งานโดยเฉพาะ ถ้ามีดที่เหมาะกับการใช้งานโดยเฉพาะก็จะเป็นมีดที่ราคาไม่แพงมากนะครับ ซึ่งตัวอย่างที่ผมยกมาตัวนี้ก็จะเป็นมีดของแท้แบรนด์จีนนะครับ แบรนด์ Petrified Fish นะฮะ พี เอฟ แปดหนึ่งแปด นะครับ เนี่ยฮะ พี เอฟ แปดหนึ่งแปด ก็ราคาไม่ถึงพันครับ ราคาขาย จากร้านที่ผมซื้อมานะครับ เป็น เพจ อี ดี ซี The Best Thing นะครับ ส่วน ท่านอื่นๆที่จะซื้อสำหรับใช้งานโดยเฉพาะก็นอกจากของแท้แบรนด์จีน ผมก็จะมีแนะนำเป็น ของแบรนด์ดังเลยนะครับ อย่างเช่น Spyderco พวก Tenacious พวกอะไรก็เหมาะกับการใช้งานนะครับ ใช้งานแบบหนักๆ ไม่เสียดายตังค์ แต่ตอนนั้นก็ราคาอาจจะสูงหน่อยประมาณ พันกลางๆ ถึงพันปลายนะครับ พันหก พันเจ็ด ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พวกตระกูลมีดบัคนะครับ บัคหนึ่งหนึ่งศูนย์ที่เป็นตัวสลิมที่เป็นด้ามสีนะครับ บัค หนึ่งหนึ่งสอง อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ มีดที่หลายๆท่าน อาจจะรู้จักกันเป็นของแท้แบรนด์จีนเหมือนกันนะครับ ก็คือพวกแลนตระกูลเก้าหนึ่งศูนย์นะครับ ก็เหมาะกับการใช้งานหนักๆ โดยที่แบบไม่เสียดายเงินนะครับ แล้วก็พวกไซเลนมูต่างๆนะครับ อันนั้นจะเหมาะกับการใช้งาน แบบอย่างเดียวเลย ใช้งานหนักๆเลย แต่จะเก็บสะสมด้วยก็ได้นะครับ แต่มันจะเทไปทางมีดใช้งานมากกว่า เพราะว่ามันไม่แพง แล้วก็ ไม่ต้องเสียดายเงินนะครับ ถ้ามันเกิดหายเกิดพังขึ้นมานะครับ ก็คือใช้งานหนักได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับเหมาะใช้งานหนักเลยก็คือพวกมีดมือสองนะครับ ที่เราสามารถซื้อได้ในกลุ่มอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าเรื่องของความคุ้มค่า เรื่องของเอ่อ งานประกอบที่ดีในราคามือหนึ่งนะครับ ผมแนะนำพวกแบรนด์จีนพวกนี้นะครับ ก็จะมีเอ่อ Petrified Fish Land เอ่อ Silent Mo พวก คูบี้เวทเทคก็ได้นะครับ ตัวนั้นก็ตัวราคาพันต้นๆก็มีนะครับ ซึ่งใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ต้องเสียดายเงิน แต่มีดพวกนี้จะมี เขาเรียกว่า ข้อพิจารณาอยู่อย่างหนึ่งคือมันเหมาะกับการใช้งานเนาะ แล้วก็อาจจะเหมาะกับการสะสมด้วยนะครับสำหรับบางท่านที่ชอบสะสมมีดราคาไม่แพงมาก แต่ แต่มันจะ ขายต่อค่อนข้างยากนะครับ ก็คืออาจจะขายต่อได้นั่นแหละ แต่ว่าราคามันอาจจะไม่ ไม่ได้ ราคาดีมากนะครับ เช่นราคาตก สมมติมีดเล่มนี้เนาะ ซื้อมา ซื้อมา ประมาณแปดร้อยห้าสิบ อ่า แปดร้อยห้าสิบ แต่เวลาท่านจะขายนะท่านจะไม่สามารถขายได้ในราคา เหมือนมีดแบรนด์อื่นๆ อย่างเช่น Spyderco นะครับ Spyderco ซื้อมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขาย หนึ่งพันหกร้อย ก็ยังได้นะครับ ลดแค่ร้อยเดียว แต่มีดพวกนี้จะลดลงเยอะครับ ประมาณ สองสามร้อยหรือไม่ก็ห้าร้อยลงขึ้นไปนะครับ นี่คือข้อพิจารณานะครับ ยิ่งใช้งานเยอะก็ยิ่งลดเยอะครับราคา ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับมีดใช้งาน แนะนำว่ามีดใช้งานก็ เรทราคาที่ผมแนะนำเลยที่งานดีๆหน่อยนะครับ ประมาณ เอ่อ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน นิดๆนะครับ พันเอ็ด พันสอง นะครับ ส่วนต่ำกว่านั้นก็ใช้งานได้ไม่ใช้งานได้นะครับ งานเบาแต่ว่า ถ้างาน ใช้งานกลางๆค่อนไปงานหนักนี่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่า ระบบล็อกกับวัสดุมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ประมาณนี้ครับหนึ่งตัวแรกผ่านไปนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ แต่ก็ ถือว่าเป็นแนวทางความรู้แล้วกันนะครับ ส่วนที่สองนะครับ คือมีดที่ ใช้งานได้ด้วย แล้วก็ สะสมได้ด้วยนะครับ ใช้งานได้ด้วยสะสมได้ด้วยนะฮะ ก็จะมี อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น Ontario Rat Model ทู นะครับ จะอยู่เรทราคาประมาณ พันกลางๆนะครับ ถึง สองพัน ประมาณนี้นะครับ พันกลางถึง สองพัน ก็จะมี แบรนด์ที่ผมแนะนำเลยคือ Ontario ตระกูล Rat Model วัน Rat Model ทู นะครับ จะอยู่ราคา พันหก พันเจ็ดร้อย นะฮะ ซึ่งใช้งานได้ดีมากๆครับ วัสดุก็ดี เห็นไหมฮะ การออกแบบได้ชื่อชั้นแบรนด์ นะครับ ขายต่อก็ยังพอได้ราคาบ้าง แต่ว่าราคาก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเอ่อ Spyderco Tenacious นะครับ ตัวนั้นก็ประมาณ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สองพัน นะครับ แล้วแต่ว่ามันเป็นรุ่นใบดำ รุ่นด้ามจับ จี เท็น หรือรุ่นด้ามจับ เอฟ อาร์ เอ็น นะครับ ก็ เรียกได้ว่าใช้งานก็ได้สะสมก็ดีแล้วก็ขายต่อยังได้ราคาอยู่นะครับ แต่ตัว Spyderco จะได้ราคาดีกว่านะฮะ ถ้าในสภาพพอๆกันนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีแบรนด์อื่นๆด้วยอย่างเช่นพวก Cool Steel พวก มีดอะไรพวกนี้นะครับ มีดที่ใช้งานด้วยสะสมด้วยนะฮะ สะสมได้ด้วยก็จะเป็นแบรนด์ที่ดังๆหน่อยนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะ แบรนด์ที่ดังๆหน่อย เพราะเวลาขายต่อก็จะขายต่อง่ายนะฮะ ขายต่อง่าย ราคาก็จะไม่ตกมากนะครับ พวกนี้ อันนี้เป็นสองตัวนี้นี่คือจะเป็นแนวใช้งานนะครับ นี่ใช้งานหนักๆ อันนี้ใช้งานกลางๆ แล้วก็สะสมด้วยนะครับ ตัวนี้ราคาตกมากสุด อันนี้ราคาตก รองลงมานะครับ ตกนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ นะฮะ ก็จะมีแบรนด์ที่ผมแนะนำก็คือพวก Ontario เอ่อ Spyderco Cool Steel ประมาณนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ ส่วนแบรนด์อื่นๆก็ ลองไปหากันดูนะครับ ในเหรียญราคา ประมาณพันกลางถึง สองพัน สองพัน นิดๆ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับ จะเป็นแนว ใช้งานน้อยมากสุดเลยนะครับ ใช้งานน้อย แล้วก็ สะสม แล้วก็เพื่อขายต่อ เน้นขายต่อเลยนะฮะ อันนี้เน้น เน้นสะสม เน้นขายต่อ นะฮะ สองตัวแรกจะเป็นใช้งานหนัก ใช้งานกลาง อันนี้ใช้งานน้อย แล้วก็สะสมได้ด้วย ขายต่อได้ด้วย ก็จะเป็น พวกแบรนด์ที่เรทราคา สามพัน ขึ้นนะครับ สามพัน ขึ้น หรือไม่ก็ สองพัน กลางๆขึ้นนะฮะ อย่างเช่น ถ้าให้ผมแนะนำเลยที่จะ ใช้งานได้ นิดหน่อย แล้วสะสมแล้วราคาไม่ตกเลย คือพวกแบรนด์ Spyderco ครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะ Spyderco อย่างเช่น ตระกูลที่ผมชอบและเห็นเขานิยม และซื้อต่อซื้อง่ายขายคล่องก็จะเป็น ตั้งแต่ Delica โฟร์ นะฮะ Dragonfly เอ่อ Endura นะครับ ส่วน Endera ขายไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะฮะ ก็คือราคามันก็คนไม่ค่อยนิยมครับ แล้วก็จะมาเป็นตระกูลพวก Native Para สอง Para สาม นะครับ ที่ขายดี ซึ่งคนนิยมกันมาก อย่างตัวที่ผมยกตัวอย่างมานี่ก็จะเป็น Para สาม นะครับ ตัว ด้าม จี เท็น นะครับ ตัวนี้ก็ราคาปัจจุบันก็ ห้าพันสี่ร้อย ไปแล้วนะครับ ซึ่งถามว่าเรากล้าใช้งานไหมราคา ห้าพัน ก็ ก็ ก็กล้าใช้งานอยู่นะครับ ก็อาจจะปาดกระดาษนิดหน่อยซองขนมนะฮะ แต่ว่าใช้งานหนักอย่างเช่นไปตัดอะไรแบบมั่วซั่วนี่คงไม่กล้านะครับ เพราะว่าเรากะว่า ในยามฉุกเฉินที่เราจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ เราก็สามารถขายได้และขายได้ราคาด้วย หลักในการเลือกซื้อของผมคือเลือกซื้อแบรนด์ที่คนนิยมคนฮิตกันครับ แล้วก็มีชื่อเสียงราคาไม่ตกมาก อย่างตัวนี้ราคามือหนึ่งมันอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย ใช่ไหมฮะ ถึงเวลาเราขายปุ๊บ เราจะขายได้ ราคาประมาณ ต่ำสุดนะ ผมว่าประมาณ ห้าพัน ถึง เอ่อ ห้าพันสามร้อย เลยครับ ก็คือลดลงมาแค่ร้อยเดียว หรือไม่ก็อาจจะต่ำกว่านั้น แล้วแต่สภาพนะครับ ณ เวลาที่เราขายเนาะ แล้วแต่สภาพว่า สภาพมันผ่านการใช้งานมาเยอะแค่ไหน ตัว มีด ตกหรือเปล่า อุปกรณ์อะไรเสียหายหรือเปล่า แต่ถ้าครบสมบูรณ์นี่ราคาก็จะตกไม่มากนะครับ ส่วนนอกจากแบรนด์ Spyderco ก็ ที่ใช้งานได้นิดหน่อย แล้วก็เน้นสะสมด้วยก็จะเป็น แบรนด์พวก ที่ราคาขึ้นนะ เดี๋ยวผมนึกก่อน อ๋อ ก็จะเป็นพวก แบรนด์ Highlander แบรนด์อะไรพวกนั้นนะครับ แต่นั้นก็ราคาสูงไปแล้วเนาะ น่าจะเน้นแนวสะสมมากกว่า ถ้าใช้งานได้ด้วย แล้วก็สะสมด้วยก็มี Spyderco นี่แหละครับ ที่ผมเห็นคนนิฮิตกันนะ นี่ฮะ ที่เหลือราคา สามพัน ขึ้นแล้วซื้อแล้วคุ้มนะ นะฮะ ส่วนมีดพวกแบรนด์จีน แบรนด์จีนที่ราคา สองสามพัน ขึ้นผมเห็นก็มีนะครับ ก็เหมาะกับการสะสมและใช้งานนิดหน่อยเหมือนกันนะ แต่พูดถึงในท้องตลาดเนาะ ในท้องตลาดกับความนิยมเนี่ยจะสู้แบรนด์ฝั่งอเมริกาไม่ได้ครับ ยิ่งอ่ะ ยิ่ง มี สลักคำว่า made in ยู เอส เอ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือผลิตที่ ยู เอส เอ นะฮะ ราคาก็จะยิ่ง ได้ราคาดีนะครับ ส่วนพวกตระกูลมีดบัคเอ่อ อย่างตัวนี้ จะเป็นแนวอีกต่ออีกอีกแนวหนึ่งนะครับ จะเป็นอีกแนวหนึ่งก็คือเป็นแนวสะสมอย่างเดียวเลย ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ครับ แต่ว่ามันสวยขนาดนี้คงไม่มีใครเอาไปใช้งานหรอกฮะ ใช่ไหมฮะ นี่ครับ เป็นรุ่น พิเศษนะครับ งาน custom จาก เว็บแลมเนียนะครับ เป็นซีรีส์ Chopper นะครับ บัคหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ ทรงสวยคลาสสิกนะฮะ ไม่มีใครเอาไปกล้ากล้าเอาไปใช้งานหรอกครับ ถ้าขนาดนี้นะ แต่ถ้ามันเป็นรุ่นธรรมดาที่ไม่มีสลักหรือไม่ใช่รุ่นพิเศษก็ ก็กล้าใช้งานอยู่ครับ แต่ก็คงแล้วแต่บุคคลนะครับว่าจะใช้งานหนักหรืองานเบา ถ้ารุ่นธรรมดาเนี่ยราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็เป็นประเภทเดียวกับตัวนี้ แบบตระกูล Spyderco พวกพาราต่างๆ รุ่น Endura พวก Delica นะครับ แต่ว่าตัวนี้ราคาจะตกมากกว่า ถ้าถามผมนะ ถ้าถามผมนะ อันนี้สมมติเป็น Delica โฟร์ เนาะ Delica โฟร์ หรือว่า Endura จะ rate ราคาอยู่ประมาณ สามพัน นะครับ สามพัน กลาง สมมตินะ ส่วนตัวนี้ สองพันห้าร้อย ถ้าเป็นรุ่นธรรมดานะ ตัวนี้ซื้อมา สามพันห้าร้อย สมมติเนาะ สามพันห้าร้อย แต่เวลาขายท่านจะขายได้อยู่ที่ สามพันสามร้อย สามพันสี่ร้อย ฮะ ต่ำสุดก็ประมาณ สามพันเอ็ด สามพันสองร้อย ฮะ แต่ตัวนี้ แต่ตัวนี้ถ้าซื้อมา สองพันห้าร้อย ท่านจะขายได้แค่ประมาณ สองพัน แล้วก็ สองพันสองร้อย อะไรประมาณนี้ลดลงมานะครับ ก็คือเขาเรียกว่าความนิยมกับ การขายต่อมันจะต่างกันนะครับ เปรียบเทียบเหมือนคล้ายๆกับมือถือก็ได้ครับ พวก iPhone เนี่ยราคาจะไม่ตกนะครับ ขายได้ดี พวกนี้จะคล้าย iPhone นะครับ ส่วนถ้าใช้งานดีแต่ใช้งานดีแต่ขายต่อราคาลดลงหน่อยนึงก็จะเป็นคล้ายๆกับมีดบัคมีดอะไรพวกนี้ครับ ก็จะคล้ายๆมือถือ Samsung นะครับ พวกนี้ ส่วนอย่างนี้เน้นใช้งานดีเลย แต่ขายต่อไม่ได้ราคาเท่าไหร่ ก็จะเป็นคล้ายๆพวกแบรนด์แบรนด์จีน อย่างเช่นมือถือพวก Xiaomi พวกอะไรนะครับ ที่สเปคคุ้มค่าครับ ก็คือเหมาะกับใช้งานจริงๆ แต่ไม่เหมาะกับขายต่อนะครับ ส่วนตัวถามว่าผมชอบแนวไหนผมชอบทั้งหมดเลยครับ ชอบทุกแนว ชอบทั้งสี่แนวนะครับ ก็คือชอบมีดที่ว่าใช้งานหนักได้ด้วย ใช้งานได้บ้างสะสมด้วยขายต่อได้ แล้วก็ใช้งานนิดหน่อย เน้นสะสมเน้นเน้นสวยงามนะครับ เหมือนงานศิลปะ เน้นสะสมเน้นสวยงาม แล้วก็เน้นสะสมอย่างเดียวเลย สวยงามอย่างเดียวเลย คือไม่เหมาะกับการพกเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ครับ คือชอบทั้งหมดเลย แบรนด์จีนดีๆมีเยอะนะครับ ดีไซน์สวย ข้อดีของแบรนด์จีน ข้อดีของของแท้แบรนด์จีนนะครับ พวกแบรนด์เอ่อ Petrified Fit แบรนด์ Ganso Kubi Bestech อะไรพวกนี้นะครับ Sanrenmu Land ข้อดีของพวกนี้คือมันมีดีไซน์ออกมาเยอะนะฮะ ดีไซน์เยอะหลากสีหลากรุ่นหลากสไตล์เลย ประมาณว่ารุ่นแบรนด์ดังอย่าง Spyderco เนี่ยมีมาแค่ สมมติมีมาแค่สิบรุ่นเนาะไอ้พวกนี้มีเป็นร้อยรุ่นเลยครับ คือสะสมกันจนแบบซื้อมาเล่นกันจนแบบเอียนเลยฮะเนี่ยข้อดีของมันคือมันมันจะทำให้เราไม่เบื่อครับ คือสามารถแล้วราคามันก็ไม่แพงเนาะ rate ก็จะอยู่ประมาณห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย อย่างเงี้ยที่น่าซื้อมาเล่นแล้วก็เบื่อเบื่อก็ขายต่อนะฮะแล้วก็ซื้อรุ่นใหม่มาหมุนเวียนได้นะฮะนี่คือข้อดีของมันนะที่ผมชอบนะแล้วสเปคมันก็คุ้มค่าจะซื้อไปใช้งานก็ได้ครับ ซื้อไปสะสมก็ได้นะไม่ต้องห่วงเลยพวกนี้ระบบล็อกมันดีอยู่แล้วนะปัจหัวใจหลักของมีดพับก็คือระบบล็อกนะครับ ต้องดูให้ดีนะฮะประมาณนี้ ส่วน มีดพวกแบรนด์ดังต่างๆนะฮะ ข้อดีของมันเลยคือ มันดีไซน์สวยครับ พกไปที่ไหนก็คนก็รู้จักนะครับ หรือว่าถ่ายรูปโพสต์ลงคนก็รู้จักคนก็ชอบนะครับ ขายต่อได้ราคา อะไรประมาณนี้นะฮะ ขายต่อได้ราคา แต่ข้อเสียของมันคือตัวเลือกมันไม่เยอะมากนะครับ คือถ้าเป็นคนขี้เบื่อ อย่างผมเป็นต้นนะครับ ก็จะ ซื้อมาเล่น ได้ไม่นานนะครับ ก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ เบื่อแล้วอยากได้รุ่นใหม่ๆบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวนะครับ สิบห้า นาทีแล้วนะฮะ ก็ สรุปสั้นๆคือเอ่อ มีดมีหลายปัจจัยหลายการเลือกนะครับ อันดับหนึ่งเลยคือผมให้ ท่านที่ต้องการจะซื้อมีดนะครับ ดูงบประมาณตัวเองก่อนนะครับ ดูงบประมาณตัวเองก่อนว่าชอบ เออว่ามีงบเท่าไหร่ สมมติมีงบ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะฮะ สองคือ เอ่อ เรียกได้ว่า ชอบแบรนด์ไหน ชอบดีไซน์แบบไหนนะฮะ อันนี้เป็นปัจจัยที่สอง สามคือ เรียกว่า เอ่อ สามคือชอบสเปคประมาณไหนนะฮะ สเปคประมาณไหน อย่างเช่นว่าผมชอบ เอ่อ มีดที่ไม่ต้องดูแลเยอะอะไรเงี้ยฮะ ก็อาจจะเป็นเลือกเป็นสแตนเลส พวกเบอร์ แปด ซี อาร์ พวก สี่สี่ศูนย์ ซี นะ ถ้าเกรดดีหน่อยก็สุดยอดแข่งสแตนเลสก็พวก เอส สามสิบ วี เอส สี่สิบห้า วี อะไรพวกนี้นะครับ สิบสี่ ซี ยี่สิบแปด เอ็น สิบสอง ซี ยี่สิบเจ็ด อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ถ้าบางคนชอบสเปค ผมชอบเหล็กแข็งๆครับ ดี ทู อะไรอย่างเงี้ยฮะ ชอบเหล็ก ดี ทู แบบไม่ต้องรับคมเยอะ ชอบแบบประมาณว่าคมกริบหวานเจี๊ยบก็เหล็ก ดี ทู นะครับ แต่มันก็จะเป็นสนิมหน่อย แล้วก็อีกตัวเลือกหนึ่งของระบบสเปคก็คือระบบล็อกนะครับ บางคนชอบ liner lock บางคนชอบ back lock บางคนชอบ compression lock บางคนชอบ ระบบล็อกแบบ assist lock ที่จะเป็นตัวดึงอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ ปัจจัยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่า คงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ หรือ พี่ๆท่านใดที่ที่กำลังเลือกจะเลือกซื้อมีดเล่มแรกนะครับ หรือว่า กำลังจะมองหาวิธีหลักเกณฑ์ในการสะสมมีดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีหลายปัจจัย ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความคิดและความชอบของท่านเองนะครับ คือ ท่านไม่ต้องไปฟังใครนะครับ ท่านชอบแนวไหนซื้อแนวนั้นนะครับ ส่วนผมเองก็จะแบ่งประเภทประมาณนี้นะครับ ก็มีใช้งานหนักเลยไม่เหมาะกับสะสมเท่าไหร่ หรือจะสะสมก็ได้แต่สะสมได้น้อยกว่า นะฮะ ถ้าคิดเป็นคะแนนก็ เอ่อ ถ้าเต็มสิบนะ ก็ เหมาะกับใช้งานแปด เหมาะกับสะสมสอง อะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้ ใช้งานได้ ใช้งานได้หนักได้แล้วก็สะสมได้นะครับแต่ขายต่อก็กลางๆครับไม่ได้ดีมาก ก็จะเป็น ใช้งานห้าสะสมห้านะฮะที่ผมจะให้ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ใช้งานได้นิดหน่อยนะฮะแต่จะใช้งานหนักก็ได้นะครับแต่ว่าราคานี้ก็คงไม่มีใครกล้าไปใช้งานหนัก นะฮะก็จะเป็นใช้งาน ประมาณสามนะครับสะสมเจ็ด นะที่ผมจะให้ตัวนี้ส่วนตัวนี้แนวสะสมเลย แนวสะสมเลยนะครับก็จะเป็นใช้งานแค่ สองนะครับสะสมแปดอะไรประมาณนี้นะครับจะได้เข้าใจง่ายๆเป็นเทียบเป็นคะแนนนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ สิบแปดนาทีแล้วนะครับเกือบยี่สิบนาทีก็หวังว่า คงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ก็อาจจะยาวหน่อยแต่ว่าลองฟังแนวทางดูเนาะจะได้รู้จาก การเลือกซื้อมีดอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ มีดพวกนี้เป็นแค่ตัวอย่าง ส่วน ในชีวิตจริงจะเลือกซื้อแบบไหนก็แล้วแต่ท่านปัจจัยเป็นของท่านนะครับเงินเป็นของท่านเอง อฟังตัวเองดีที่สุดนะครับ ถ้าผมให้ผมแนะนำคือเลือกมีดที่ตัวเองชอบ ที่สุด มาก่อน นะฮะ ก็คืออันดับแรกก็ดูงบก่อนสมมติงบมี หนึ่งพัน ก็เลือกมีดที่ตัวเองชอบที่สุดในราคาเลท หนึ่งพัน ฮะแต่ถ้า เป็นไปได้เรามีก้ำกึ่งระหว่าง หนึ่งพัน กับ หนึ่งพันห้าร้อย หรือว่า หนึ่งพัน กับ สองพัน เราก็เก็บเงินไปก่อนครับรอซื้อ ตัวที่เราชอบที่สุดจริงๆแล้วเราจะไม่ผิดหวังครับแต่ถ้า มีงบ หนึ่งพัน แต่เราชอบตัวพันกว่าบาทเราก็เอ้ยซื้อตัวพันกว่าบาทมาเล่นก่อนสมมติเอ่อตัวไม่ถึงพันมาเล่นก่อนสมมติซื้อซาเลนโมซื้ออะไรมาเล่นก่อนเนาะเราอาจจะเสียดายตังค์นะฮะแล้วเวลาขายต่ออาจจะแบบ เอ๊ะทำไมเราไม่ซื้อตัวนั้นไปเลยเก็บตังค์อีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ ประมาณนี้นะครับที่สุดแล้วก็แล้วแต่ท่านนะครับส่วนคลิปพวกนี้กับ ที่ผมพูดไปในคลิปก็เป็นแค่แนวทางนะครับสำหรับวันนี้ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ